สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวี่อีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ค่ะ วันนี้นะคะวี่ก็จะเดินทางไป walk เนาะก็คือ เมื่อวานนะคะเป็นวันที่หวยออกนะคือวันที่1แล้วสืบเนื่องด้วยที่ป๊าป๊านะคะได้บนเอาไว้เนาะวันนี้ก็จะเป็น walk ที่ พาทุกคนไปดูนะคะว่าวี่นะคะแล้วก็ที่บ้านไปแก้บนกันที่ไหนก็รอติดตามดูกันได้เลยค่ะ
พร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวี่อีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy วันนี้นะคะวี่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินไปเที่ยวกันที่ไหน ก็ติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวี่อีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ค่ะ ตอนนี้นะคะวี่ก็อยู่กันที่วัดแรกของทริปนี้นะคะ ก็คือวัดเกตุมดีศรีวรารามนะคะ มันเป็นทางผ่านที่เรากำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่จังหวัด เพชรบุรีกันเนาะก็เดี๋ยวตามดูกันนะคะว่าวันนี้จะมีไปกี่วัดนะคะเดี๋ยววี่จะเก็บภาพบรรยากาศภายในวัดให้ดูนะคะ
ก็จะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะขอเชิญผู้ใจบุญนะคะที่จะร่วมบุญกันนะคะเชิญได้เลยค่ะในรอบนี้ สังฆทานนะคะและได้มีให้ได้ร่วมบุญทอดกฐินกันด้วยนะคะเพื่อสร้างองค์พระบรมธาตุเจดีย์เนี่ยก็เรียกว่าเหลืออีกเพียง 5% สุดท้ายนะแล้วก็ร่วมบุญสร้างตึกผู้ป่วยอุปกรณ์ค่ะทางด้านหน้าญาติโยมผู้ใจบุญที่ไหว้พระขอพรเรียบร้อยนะคะมีความประสงค์จะร่วมบุญบวชพระกันเรียนเชิญได้เลยค่ะสละทรัพย์ร่วมบุญกันรูปละ เป็นเจ้าภาพปูพื้นกระเบื้ององค์พระธาตุเจดีย์นะให้อีก1แผ่น200 บาทนะขอมีแต่ความสุขสบายทุกภพทุกชาติอย่าได้
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นไปดูโบสถ์นะคะ ที่เราทำบุญกันเมื่อกี้เนาะที่มันจะตอนนี้มันสร้างเสร็จไปแล้วประมาณ 95% นะคะเดี๋ยววิจะพาไปดูด้านในกัน เฮ้ยได้แล้ว อ่ะไปดูไปดู ก็เสี่ยงดวงไง ที่ดูคลิปวี่จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกันให้ด้วยนะ ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ